แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน มันนี่ก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกเจ๊เจ๊
คุณพี่
ครับ
เสียงคุณพี่เหรอคะ
อ๋อใช่แล้วเสียงพี่เองวันนี้พี่กินเอ๊ะจิรกรเข้าไปนะจ้า
คายออกมาก่อนค่ะคายออกมาก่อน <laughs> ไม่ใช่คายพี่เอนะ
ใครอะไร
คายออกมานิดนึง
ไม่เอาไม่มีอะไรนะ
ไอ้ เมื่อกี้
เสียงพอปะล่ะ
ไม่ใช่อะเมื่อกี้เสียงไม่ตรงกันโกหกและต้อนรับนักร้องเสียงเพราะเลยดีกว่าต้อนรับพี่เอ๊ะจิรากรค่ะ
ร้องเองเลยนะเนี่ย อ่า ว้า
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
วสวัสดีครับโอ
บสวัสดีครับพี่หมอครับสวัสดีคุณมิน
้สุดยอดมาก
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
เลยอ่ะ
อันนี้นักร้องเสียงเพราะนะคะส่วน
ครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้นักร้องเสียงเพี้ยน
เพีย นเนี่ย
เฮ้ยคุณหมอร้องได้
อ่ะลองได้ใช่ไหม
หมอร้องได้แต่ไม่มีใครให้หมอ
แต่ไม่มี
ไม่ให้
ร้อง
ใครฟังด้วยนะครับ
ลองโถ
ครับผม
อ่ะต้อนรับกันดีกว่าเข้าในรายการคุณหมอสตอรี่ค่ะ
ครับผม รายการที่จะทำให้คุณมีความสุขสนุกแล้วก็สุขภาพดีนะครับ แขกรับเชิญของเราคือพี่เอ๊ะจิราก
เย
สวัสดีครับสวัสดีครับอย่าง
ร
้หลายคน
เป็นทางการฮะ
นะครับ
ก็จะคุ้นเคยหน้ากากอีกา
ใช่
ครับผม
จริง
ว้าดังมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมติดตามรับชมเราผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
อ่า
TikTok Facebook Instagram หรือว่า YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเราด้วยนะคะ
ใช่ก่อนพี่เอ๊ะจะมาร้องแบบนี้นะครับให้ทุกคนได้ฟังเนี่ยจริงๆพี่เอ๊ะก็ร้องไกด์มาก่อน
ครับ
ร้องไกด์นี่มันคือยังไงพี่เอ๊ะ
ร้องไกลก็คือก่อนที่ศิลปินจะร้องเพลงเนี่ยครับพี่
ครับ
อืม
ก็จะมีการ ฮัมเมโลดี้มาให้ก่อน
อ่า
แต่งเนื้อมาให้ก่อนแล้วก็
อ่า
เราจะใส่คำร้องเข้าไป
ครับ
สมมุติว่าเราจะร้องว่าแม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนมันก็จะเป็นภาษาต่างดาวก่อน
อืม
อ๋อ
อุ้ยอย่างนี้พี่ก็ถนัดเลย
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ดำน้ำไปเลยเก่งยาว
พูดไม่รู้
ใช่
ออกไป
เรื่องอ่ะถ้าแค่ทำปากว่าถั่วปากงาถั่วปากอ้าถั่วปากอ้าถั่วปากอ้าไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆถั่วปากงา
เออก็ได้นะมุกนี้นะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆพูดแบบนี้แหละแล้วก็ใส่เป็นคำร้องไปแล้วก็ใส่ทำนองไป
ถั่วปากงาไปเรื่อยๆอ่า
อ๋อ
ครับ
เนี่ยมันก็จะเป็นการผสมผสานเนี่ยคนร้องไกด์ทำหน้าที่นี้ครับ
อ๋
อ๋
ใช
อ
อซึ่งพี่เอก็ไกด์มา
่
ใช่ร้องไกด์
ก่อน
ใช่
เนี่ยกว่าจะมาเป็นนักร้องหลักเนี่ยนอกจากร้องไกด์อย่างหนึ่งนะพี่ที่เมื่อกี้ตอนท้ายที่ทำให้มิ้นจับได้ว่าผมร้องเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ย
อืม อ๋อ
คือร้องวากพี่สอนผมหน่อยผมอยากวากเป็นจะได้แบบงับปากพี่
ฮะ
อ่ะนั่งก่อนไหมนั่งก่อนไหมเดี๋ยวผมสอนให้
ถูก อ่า ได้
มันต้องดูจากการหายใจก่อน
วากไงครับ
ยังไง
เคย การเรียกว่าอะไรอ่ะทางหมอเขาเรียกว่าไม่ดีแหละการขาก
อ่า ขากเสมหะ
เสมหะ
อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
โอ้มันไม่มันจะคอแตกไหมอะคุณพี่อุ้ย
เริ่มมาแล้วนะ มีแล้วนะ
มาเสียงมา
ไม่ใช่เสลดมา
เออ
ครับผม เอาไม่บ้วนแล้วฮะ
กลืนแล้วครับ
ต้องทำอย่างนั้น
ครับผมขอบคุณครับในทางการแพทย์ควรกลืนไหมฮะ
กลืนแล้วครับ ควรกลืนไหมครับไม่ควรกลืนนะครับเป็นหน้าที่หลักของกระเพาะครับ
อ๋อ
สงสารกระเพาะครับ
อ๋อควรจะบ้วนทิ้งนะเส
อ๋อ
อ่ะพอเราคลึกอย่างนี้แล้วไงต่อพี่
ลดนะ อ่ะ
ก็อันนี้ เย้ เย้ พี่หมอไปตรวจร่างกายคนดีกว่าพี่หมออย่าร้องเพลง
ขอยาอมพี่หมอนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดจับพลัดจับผลูเกิดเสียงดีขึ้นมานี่ไม่เป็นหมอแล้วนะ
ไม่ได้แล้วนะ
เอ้ยนี่ถูกต้อง
ไม่
ย้ายที่นั่งมานั่งกันสบายมากยิ่งขึ้นแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
อืม
Zodiac Cafe and Home Decoration
ถูกต้อง
ร้านนี้สวยมากมีมุมถ่ายรูปคือเยอะที่สุดอาหารมีกาแฟมีเครื่องดื่มมีพาแฟนคนรักครอบครัวมาได้หมดเลยนะคะร้านนี้อยู่แถวราชพฤกษ์นะ
ครบ ใช
ใช่แล้ว
่
มาคุยกันต่อพี่เอ๊ะเมื่อสักครู่นี้ผมว่าผมมีคำหนึ่งที่เหมาะสำหรับเป็นฉายาของพี่เอ๊ะ
อ่ะฮะ ครับ
ก็คือคำว่าจังหวะนรก
ยังไงอ่ะ
โอ้โหคำนี้มันมีที่มายังไงผมสนใจมากคำนี้
จังหวะนรกเรียกว่าเวลาเราปล่อยซิงเกิล
อ่า ครับ
ค่ะ
แต่ละเพลงเนี่ยมันจะมีสถานการณ์อะไรมาก็แล้วแต่สถานการณ์ของเพศของชาติเลยฮะ
ยังไงคือแบบเหมือนมาสกัดดาวรุ่งเรา
ทำให้ ใช่ไม่มีใครสนใจเพลงเลย
เพลงเราเพลงมันควรจะดัง
ใช่ครับ
ปล่อยออกไปคนต้องกดไลค์กดแชร์วิวต้องเป็น10
ใช่
ล้าน
เออ
อย่างเช่นผมทำเพลงกับเป็นบอดี้สแลม
ครับ
อืม
ทำเพลงออกไปปุ๊บ เด็กติดถ้ำหลวง
แล้วอีกเพลงหนึ่งอีกช่วงหนึ่ง
แล้ว ก็ชื่อเพลงว่าโลกอิจฉาฮะ
ครับ
อืม
ตอนนั้นปล่อยตอนผมไปญี่ปุ่นพอดีต้นปี
ค่ะ
62 ก่อนที่จะปิดประเทศปล่อยเสร็จปุ๊บก็คือปิดประเทศเลย
โอ้โห
โอ้โห
ครับดีที่กลับประเทศทันแล้วก็ล่าสุดที่ว่างข้างร่ม
ครับ
เพิ่งปล่อยออกมาตอนเมษานะครับ ที่ว่างข้างร่มของฉันไม่มีใคร
ครับ
ปล่อยปุ๊บน้ำท่วมพี่ก๊อฟมีมั้งไหม
เพราะ มีแต่
จังหวะพี่ก๊อฟมีไหม
ของพี่เนี่ยจะไม่ใช่เป็นจังหวะนรกแต่จะเป็นสิทธาตลาดแตก
ทำไมอ่ะ
ยังไง
ปกติเราจะไปรถโชว์ให้ความรู้บรรยายตามจังหวัดต่างๆพอบรรยายเสร็จตอนเย็นไปกินข้าวเย็นที่ตลาดต่างๆ
ค่ะ พักผ่อนพัก
เพื่อจะกลับ
แน่นอนเราผ่อนคลายกันทุกคนผ่อนคลายไปเดินช้อปปิ้งเดินอะไรปรากฏว่าพอเจออิตาสิทธาเนี่ย
ผ่อน เออ
ไปจังหวัดไหนก็ตามทีไรก็ตามพอจะไปตลาดปุ๊บลงรถปั๊บฝนตกปุ๊บแม่ค้าเก็บของหนีกันกระจาย
เออ เออ
<laughs> พูดเหมือนรู้
ถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพนิด
เดี๋ยวก่อน
ครับ
นึงอะค่ะแหม
<coughs> พี่เอ๊เคยบอกงี้นะบอกว่าจริงๆอะสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญถ้าพี่
ใช่
อืม
เอ๊บอกว่าถ้าพี่เอ๊เนี่ยถ้าดังแล้วมีชื่อเสียงตอนเด็กเนี่ยมีแรงมันก็ยังไหว
ใช่
แต่ตอนนี้พอมามีชื่อเสียงตอนอายุที่มากขึ้นเนี่ยมีปัญหาไหมพี่
ผมมีเพลงแรกตอนอายุ35ไม่มีตรงกลางอ่ะแล้วพี่คิดดูดี
โอ้โห
อ๋อ
มันไม่ใช่มันไม่ได้สดเหมือนแบบนนทนนท์หรือคนบางคนจะแบบ
อ่าเด็กแบบ 10ปลาย 20 ต้นอะไรอย่างเงี้ย
20 กว่าๆ 30 ต้นๆอะไรอย่างเงี้ย มันในการทัวร์คอนเสิร์ตในการร้องเพลงมันก็ <coughs> ยืนระยะยากเหมือนกัน
ซึ่งจุดที่เรียกว่ากลับมาพีคอีกรอบหนึ่งคือช่วงที่เป็นหน้ากาก
หน้ากากนะหน้ากากอีกา
อีกาดำก็ 40แล้วฮะตอนนั้น
อ๋อ ใช่ไหมแล้วกลายเป็นว่างานก็เข้ามาเยอะมากแล้วกลายเป็นว่าเราต้องทำงานในวัยที่แบบ40
ใช่ ก็ทำแป๊บเดียวแล้วก็เข้าออกโรงพยาบาลนะครับตอนนั้น
โอ้โห
อุ้ย
ช่วงนั้น
หนักนะ
ทำไมพี่ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
หนักด้วยการใช้เสียงด้วยเราก็ไม่คิดว่า รายการจะประสบความสำเร็จ เราก็ไม่คิดว่าอีกาดำจะประสบความสำเร็จ
อืม
เราร้องเอาสนุกเอาตามความฝันของตัวเอง
อุ๊ย แต่ดังมากนะ
ดังดัง
แต่มันใช้เป็นการใช้เสียงที่ผิด
ดัง เลยอะ
ทัวร์คอนเสิร์ตนอนน้อยเดินทางไปต่างจังหวัดก็ต้องจบที่โรงพยาบาล
ล่าสุดสถานการณ์ไวรัสที่ผ่านมาก็ in trend กับเขาด้วยก็ป่วยกับเขาด้วย
ฮะ
ใช่ฮะก็เกมไปหนึ่งรอบ
คุณคะ คือพอป่วยแล้วทำงานไม่ได้ไง
ใช
อืม่
ฉะนั้นตอนนี้เลยถึงเวลาละสุขภาพสำคัญมากเพราะถ้าเกิดสุขภาพไม่ดีคุณจะออกไปดูแลคนอื่นไม่ได้ออกไป
ถูกครับ
ถูกต้อง
ทำงานไม่ได้ด้วย
อืม
ซึ่งช่วงพี่เอ๊ะป่วยก็คือรู้เรื่องเลยรู้เลยว่าต้องปรับวิธีใหม่ต้องดูแลตัวเองใหม่
รู้เลยฮะว่า ใช่ๆแต่ว่าเราก็เรียกว่าศึกษาการป้องกัน
อืม อืมอืมอืม
แอลกอฮอล์ mouth spray ทุกอย่างมันต้อง
อ่า
อืม
จัดระเบียบในความคิดตัวเองใหม่จัดระเบียบร่างกายตัวเองใหม่
เหมือน เหมือนเป็นของที่ต้องพกติดตัวแล้วนะ mouth spray นะคะแอลกอฮอล์เนี้ยคือทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่ใช่อะไรพวกเนี้ย ใช่ครับ
ใช่แล้วนอกจากนี้
อืม
อืม
นะครับเราก็จะมีเรื่องของการที่ป้องกันพี่เอบอกแล้วว่าการป้องกันเนี่ยย่อมดีกว่าสำคัญกว่าไม่ต้องป่วยไม่ต้องทรมานไม่ต้องเสียงานไม่ต้องลาหยุดนะครับตัว
ใช่ สำคัญ ดีกว่า อืม
อืม
หนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกัน
อะไรอะพี่หมอ
นะครับตัวนี้เขาเรียกว่า growth hormone
อะฮะ
อุ้ย
พี่เอสงสัยไหม growth hormone
มันมีอยู่ในตัวเราไหมอะ
ใช่ growth hormone จริงๆมันเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตมีอยู่ในตัวเราแน่นอนนะครับแต่ว่าพออายุมากขึ้นมันจะค่อยๆลดลง
อืม
growth hormone เนี่ยจะมีมากในวัยเด็กด้วยนะแ
เออ
อ๋อ
ต่ว่าจะลดลง 14% ทุก 10 ปีแล้วก็
อ้าวตายแล้ว
อ๋อ
มีมากในช่วงกลางคืนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าให้นอนช่วง5ทุ่มถึงตี 2เนี่ยเป็นตัว
อื ม
อ๋อ
growth hormone เขาจะออกมาเยอะเขาเป็นฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองนะครับที่ช่วยควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกายควบคุมการ
อืม
อืม
ทำงานอวัยวะทุกส่วนโดยเฉพาะสมองแล้วก็เอนไซม์ต่างๆประกอบไปด้วยกรดอะมิโนมากถึง191ชนิด
โอ้เยอะม
โอ้ย
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นมากแต่พอวัยผู้ใหญ่ปุ๊บ
าก อืม
เออ
สูงวัยปุ๊บเนี่ยตัวนี้ลดลงเวลาเรานอนแทนที่เราจะตื่นมาสดชื่นมันก็กลายเป็น
หาย
อ
อ่อนเพลียไม่ค่อยสดืใส
อ๋อ
ม
เพราะฮอร์โมนตัวนี้ลดลงนั่นเอง
อ๋อแล้วผมไปกินเด็กก็ไม่ได้อะ <chuckles> ย้อนกลับไปวัยเด็กไม่ได้แล้วผมจะหามาจากไหนอะโกรทฮอร์โมนอะ
เออนั่นสิวัยนี้ยังเหลือโกรทฮอร์โมนอีกไหมเนี่ย <laughs>
ถ้าเราไปกิน growth hormone โดยตรงอาจจะเสี่ยงเรื่องของมะเร็งหรือเนื้องอกได้แต่
อ่า
อ๋อ
เราต้องกินตัวกรดอะมิโนตัวอื่นที่ช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์ของ growth hormone โดยตรงนะครับซึ่งจริงๆบอกแล้วนะว่าถ้า
อ๋อ
growth hormone ถ้าเรามีน้อยหรือร่างกายขาดเนี่ยจะทำให้อ้วนเพราะไขมันจะสูงนะครับน้ำตาล
อืมๆ อือฮือ โอ้โฮ
อ๋อ
ก็จะสูงเสี่ยงต่อเบาหวานนะครับนอ้นน้อยหรือความเครียดก็ทำให้
โอ
growth hormone ลดลงนะครับแสงสีฟ้าก่อนนอน
อ๋อ
เราไปเล่นมือถือก่อนนอนตัวนี้ไม่ต้องอายุมากขึ้นนะครับแต่ว่าอายุประมาณวัยรุ่นเนี่ยแหละแต่
ค่ะ
growth hormone ก็น้อยแล้วนะ
เอาเห
เพราะ
อ้าว
รอโอ้มันมีปัจจัยกระตุ้นเพิ่มมาก
เราไปเล่นมือถือก่อนนอน ใช่
โอ้โฮ
ขึ้น
มี
เยอะขนาด
นะ
สิ่งที่ทำให้ growth hormone ลดลงได้นะครับแต่
นี้เลย
โอ้
ปัจจุบันถ้าเราเสริมจริงๆเสริมอย่างถูกต้องวิธีจริงๆเนี่ยนะครับมันจะช่วยเรื่องของรักษาความเจ็บป่วยเสริม
อืมๆ
อืม
อืม
สมรรถภาพก็ได้ช่วยในเรื่องของการออกกำลังกาย
สมรรถภาพทางไหน
ทางไหนก็รู้อยู่
ร่างกายด้วยไหมอ่ะ
นะครับชะลอชราได้เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่เนี่ยถ้าเขาเสริมเข้าไปเนี่ยเสริมเรื่องมวลกล้ามเนื้อทำให้ออกกำลังกายได้ทน
อา อื
อ่
ลดความเครียด
ม
า
เพิ่มสมาธินะครับเพิ่มการยืดหยุ่นของผิวต้านกระดูกพรุนเพิ่มมวลกระดูกกระตุ้นการไหล
โอ้โห
อืม
เวียนโลหิตนี่คือผู้ใหญ่นะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนผิวก็ดีเพราะนั้นอยากได้ไหมล่ะ
โอ้โฮ
growth hormone อ่ะมันดีขนาดนี้
อยากได้เลยพี่หมอ
อยากได้ก็ไม่ต้องไปหา growth hormone โดยตรงแต่ต้องหากรดอะมิโนที่ช่วยในร่างกายทำให้ร่างกายสร้างโกรทฮอร์โมนได้โดยธรรมชาติ
หา แล้วหาที่ไหนกรดอะมิโนแบบนั้นน่ะ
ไม่ต้องไกลเลยครับนี่
หัน
เฮ้ย
ไง
มาสิคะคุณพี่ อยู่นี่ไงคะ
อะไรเนี่ย
นี่
นี่
เอ้
แหละคุณผู้ชมค่ะ
ย
มาแล้ว ufeal GHplus นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสารสกัดแล้วก็กรดอะมิโนต่างๆ
อืม
ที่มีส่วนช่วยกระตุ้นการสร้างโกรท์ฮอร์โมนนั่นเองคุณพี
แล้วสุดยอดมากๆจริงๆแล้วหลายคนเข้าใจว่ากรดอะมิโนเนี่ยเรากินจากโปรตีนเนื้อนมไข่
่
อืม
ถั่วมันก็มีใช่ไหมแต่ว่าบางทีเราได้กินได้ไม่ครบ
ใช
เพราะนั้นเรามาเล่นเกมกับพี่เอดีกว่าเรา
่ อ่ะ
อ่า
มีภาพทั้งหมดเนี่ยคือโปรตีนนะโปรตีนที่เราพอจะกินกันได้เนี่ยนะเรา
อ่ะ
อืม
อ่ะ
ดูซิว่าพี่เอจะเดาถูกไหมว่าตัวไหนช่วยเรื่องอะไรนะครับภาพแรกเลยก็จะเป็นอัลมอนด์ถั่วอัลมอนด์นะครับ
อ่ะมา ค่ะ
อือฮึ
ถั่วอัลมอนด์ต่อด้วยน
อืม
อันนี้กินบ่อย
มนะครับกินบ่อยนี่คือนม UHT
ฮะฮะใช่ฮะ
โอเคนะครับ
นมจากแก้วเนาะ
นมจากแก้ว
นมจากแก้ว โอเค
ครับโยนอะไรมาครับเนี่ย
ต่อด้วยชาเขียว
อ่
นะครับ
<laughs>
ากินบ่อย
แล้วก็ต่อด้วย
ถั่ว
ถั่ว
ถั่วเหลือง
เหลืองอ่
เหลือง
แล้วก็ต่อด้วยถั่วลันเตาทางมิ้น
านมถั่วเหลือง
ค่ะ
มีอีกครับ
ฝั่งของมิ้นยังไม่หมดนะคะ
อือหือ
นี่ยังมีถั่วลิสงด้วยนะคะ
กินบ่อยกับแก้มอย่างดีฮะ
นี่ <laughs> ตามวงนะ ตามวงล้อมวงกันแล้วก็มีถั่วด
ตามวงนะครับ
อันนี้หากินยาก
ำ แล้วก็มีเนยนะคะ
อยู่ในข้าวผัด
<laughs> แล้วก็มีข้าวสาล
ข้าวสา
ใช่แ
ี
ลีอยู่ในไหนอ่ะ
ล้ว
ข้าวสาลี
ข้าวสาลีคืออะไรอ่ะพี่หมอ
ข้าวสาลีข้าวสาลีก็เป็นที่เราเวลาเรากินในขนมปัง
อ่
อ๋ออยู่
ก็จะเป็นส่วน
า
ในนั้นใช่ไหม
ประกอบใช่ครับทีนี้จะถามคำถามพี่เอแล้วล่ะ
อ่า
ครับ
ถามว่าเนี่ยใน9ป้ายเนี่ยครับ
อ่ะ
ครับ
ให้เดาว่า โปรตีนตัวไหนที่ช่วยในเรื่องของการทำให้หลับสบายเนี่ยใน
เอออ่ะ
หลับสบาย
9อย่างเนี่ยนะ
หลับสบาย
เหรอ
อ่ะอัล
เอาตัวไหนดี
เดี๋ยวผมสังเกตจากลูกดีกว่า
มอนด์ นมอ่ะดูครับ
อ่ะ
อัลมอนด์
ลูกผมจะกินนมก่อนนอน
น
ก็เลยคิดว่านมน่า
อ่า
มนะนมหนึ่ง
จะช่วยทำให้หลับสบ
นมผมว่าน่าจะ
อัน
าย
เป็นนม
มีได้หลายอันครับเลือกได้อีกนะครับ
อ่ะ
เอ
อ่ะ
มีอะไรอีกหลับ
อ
มีหลับสบายตัว
สบาย
หลับสบายเหรอ
ไหนดี
ผมเสนอชาเขียวไหมสนใจไหมกินแล้วหลับไหม
เอ้ยนี่มี ชากินไม่หลับจริง
ลองดู
นี่ถั่วดำ
ถั่วดำ
ตัวดำหลับไหม
ถั่วดำกินแล้วหลับ
น่าจะหลับสบา
ตัวดำหลับสบ
สบาย
ยอ่ะ
าย
เอาจริงๆก็ผมเห็นมีผลิตภัณฑ์บางอันที่เขาจะ
อ่ะ
อืม
มีงาดำ หรือมันคล้ายๆ
อ่า
ครับ
ถั่วดำเสร็จมันก็น่าจะได้ถูกไหม
มีอีกไหมเอาอีกไหมมีถั่ว
เออ
ไอ้นมนี่นมถั่วเหลืองนมถั่วเหลืองนม
เหลืองถั่ว เหลืองอ่ะ
นมถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
นมถั่ว
อยากรู้
นี
เหลืองมี
จริงๆว่าเลือกอีก
่
อะไรอีก
ไหมเอาแค่นี้ไหมหรือเอาพอแล้ว
แค่นี้แค่นี้พอแล้วแค่
3 อย่าง
เอาแค่นี้
นี้พอแล้ว
นะครับ
นะ
ผมว่าแค่นี้แหละ
เลือกอะไรบ้างเรื่อง นมถั่วดำถั่ว
นม
ถั่วเหลือง
เหลือง
อ่า
นะครับเฉลยตัวที่ทำให้หลับสบายนะครับก็คือชาเขียวครับ
แต่ผิด
<laughs> ชาเขียวตัวนี้
แต่ ผิด
นะครับคือ L-theanine นะครับเป็นกรดอะมิโนคือ
อ่า
L-theanine นะครับช่วยในเรื่องของผ่อนคลายเสริมสมาธิสร้างความจำแล้วก็หลับสบาย
อืม
มันไม่มีนิโคตินเหรอพี่
อ๋อ
ไม่เกี่ยวเลยครับดูอันต่อไปว่าจะถูกหรือเปล่าอันนี้อันที่
หมอ
อ่ะ
อ่า
หนึ่งนะหลับสบายนะครับบ้าง
ที่ผมเลือกมาเนี่ยมีถูกมั้งไหมเนี่ย
สูงไหม
ถั่วเหลือง
เอ้ยนมถั่วเหลืองอ่า
ถั่วเหลืองถั่วเหลืองนะครับถั่วเหลืองช่วยในเรื่องของการมีตัวกรดอะมิโนที่ชื่อว่า
อ่า
L-lysine นะครับช่วยเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับเพิ่มการดูดซึมของแคลเซียมเพราะฉะนั้นป้องกันกระดูกพรุนใช่ไหมแล้วก็
อ๋อ อ๋อดี
เฮ้ย
สร้างภูมิคุ้มกัน
ดีดีดี
กินทุกวันกินทุกวัน
ดีขึ้น ลดวิตกกังวลแล้วก็หลับสบาย
ว้าว
แต่อีกตัวหนึ่งพี่เอไม่ได้เลือกนั่นก็
อ่ะ
คืออะไรอะพี่หมอ
คือถั่วลันเตา
กับแก้มอย่างดีเลยนะเนี่ย
เอ้ย
ถั่วลันเตา
ถั่วลันเตานี่นะช่วยให้หลับสบาย
ถั่วลันเตาใช่
ใช่
โอ้โห
ครับก็คือ L-tyrosine นะครับถั่วลันเตานี้มีกรดอะมิโนชื่อ L-tyrosine จะกระตุ้นการทำงานของสมองนะครับให้ตื่นตัวแต่ตื่นตัวแต่ไม่ได้หมายถึงว่าตื่นนะแต่ลดความเครียดลดซึมเศร้าเพิ่มความจำและหลับสบาย
อืม
ว้าว
อ๋อ
ดีจังเลย ดีจัง
นี่คือ 3
โอเคโอเค
เลย
ตัวนี้นะครับเรื่องของ
อ่ะ
อ่าฮะ
การหลับการผ่อนคลาย
อ๋อ
อื
ซึ่งเป็นสารสกัดที่มีอยู่ในขวดนี้
ม
ใช
ค่ะ
โอ้โ
่
นี่มีอยู่ใน
ยัง
ห
นี้ด้วย
ไม่จบสารสกัดในขวดนี้มีอีกเยอะเพราะฉะนั้นเล่นเกมต่ออีกถามอีกครับพี่เอ๊ะสารสกัดตัวไหนอีกที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองบ้าง
อ่ะฮะ ได้เลย
มา
บำรุงสมองเห
พี่
เลือก
รอ
อยากเลือกอะไร
เลยเปิดแผ่นป้ายเลือกเลยพี่อยากได้ไหนตัวไหนบำรุงสมอง
ผมจะไปนึกเรื่องถั่วแล้ว เนี่ยแอลมอนด์เฮ้ยเราต้องนมดิเรายังนมนะนมมา
สมองสมอง นมอีกนมยังมีนมอยู่
ยังนมไม่จบนะ
อ่า
ข้าวสาลีไหม
ถั่วลิสงอ่ะ
ถั่วลิสงบำรุงสมอง
ถั่วลิสงมาดูซิบำรุงสมอง
ผมเลือกสามอย่างเนี่ยพี่หมอ
ดูสิ
สามอย่างนี้นะครับเอาอันแรกเลยอัลมอนด์เนี่ยบำรุงสมองไหมอัลมอนด์นะครับปุ๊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 บ
อืม ถูกไหม
มีกรดอะมิโนที่ชื่อว่า L-arginine นะครับช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะครับเสริมการทำงานของระบบประสาทครับ
เย
เอ๊
เสริมภูมิคุ้มกัน้เผาผลาญ
้
เลือกถูกด้วย
ไขมันเพราะฉะนั้นอัลมอนด์ถูก
เย
เอ
ต้อง
้
ต่อไปตัวต่อไปพี่เอเลือกอะไรนะ
๊ ถั่ว
ถั่ว
ถั่วลิสง
ลิสงกับ
ลิสง
กับนมนะครับถั่วลิสงกับนมเอาอันนมก่อนน
นม เอ้ย
อ่า ถูกเหรอ
มก็เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เย
เอ๊
บำรุงสมองเหมือนกันนะครั้บนมมีแอลกลูตามีนครับซึ่งอันนี้เนี่ย
อ่า
อ๋อ
กระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนและก็กล้ามเนื้อในร่างกายของเราด้วยนะครับกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนเลยนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันนะครับถั่วลิสงจริงๆแล้วเนี่ยเขาช่วยหลายเรื่องนะถั่วลิสงเนี่ยช่วยเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อเสริม
อืม อ๋อถูก เออ
อืม
อ๋อ
ภูมิคุ้มกันกำจัดสารพิษแต่ไม่ได้เกี่ยวกับสมองนะอันนี้คือ
อืม
อ๋อ
สารที่ชื่อว่า L-ornithine
อ่
ยังไม่ใช่
อืม
า
แต่ตัวที่จะช่วยอีกอันหนึ่งก็คือ
คือ
เมื่อกี้ไงชาเขียว
อ๋อ
เอ้ยนี่อันนี้เลย
ก็ยังผ่อนคลายเสริมสมาธิสร้างความจำบำรุงสมองด้วยเมื่อกี้ที่บอกว่าหลับสบายด้วย
เอ
อ๋
บำรุงสมอง
อ
อ
เท่านั้นยังไม่พอครับยังมีตัวที่ ถั่วลันเตา ถั่วลันเตาอยู่
อืม
อ่า
ไหนถั่วลันเตาอยู่ที่นี่
ถั่วลันเตาอยู่นี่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 
ตัวตอน
ถั่วลันเตา
นี่นี่นี่
นี่
นี่ถั่วลันเตานี่
เฮ้ยมันต้องกินเยอะๆแหละ
นะครับก็จะเป็นตัวกระตุ้นการทำงานทำให้สมองตื่นตัวลดความเครียด
<laughs> ห้า
ลดเรื่องของซึมเศร้าเพิ่มความจำและตัว
อืม
อุ้ย
สุดท้ายที่ช่วยในเรื่องสมองก็คือ
เฮ้ยซึมเศร้าด้วย
ข้าวสาลี
นี่อยู่นี่
อยู่ที่มิ้น
นี่ข้าวสาลี
ข้าวสาลี
ข้าว
เรา
มา
สาลี ข้าวสาลีนี่นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการที่เสริมสร้างการทำงานของระบบประสาท
อ่า
อื
ซ่อมแซมกล้าม
ม
อืม
เนื้อกระดูกแล้วก็ผิวหนังแล้วก็เผาผลาญไขมันที่มิ้นถือเนี่ยเป็นเนยหลายคนเข้าใจว่าเนยไม่มีประโยชน์
นี่เอง จ้ะ ใช่ใช่ใช่
ให้พี่เอ๊ะลองเดาดีกว่าว่าเนยจะช่วยร่างกายเราเรื่องอะไรบ้างมีกรดอะมิโนที่จะช่วยร่างกายเราอะไรบ้าง
อืม ผมว่าในเรื่องของความจำนะ
ความจำใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
อะไรอีก อะไรอีก
ในเรื่องของการสร้างอะไรอะเสริมสร้างการเจริญเติบโต
จริงๆ
อ่ะ
อืม
แล้วเนยเนี่ยเอามาครับขอ
อ่
เฮ้ยผม
เนย
า
พูดถูกเหรอ
เนี่ยนะครับมีตัวกรดอะมิโนที่ชื่อ L-leucine นะครับช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ
อือฮึ
อ๋
อ่าเด็กๆชอบ
ถูกไหมถูกไหม
อ
กิน
กระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนพี่เอ๊ะมีป้ายไหนที่เรายังไม่ได้พูดอีกลองมาดู
ถั่วดำอ่ะ
ถั่วดำนี่
เออ
อ่า
ถั่วดำนะครับก็จะเป็นกรดอะมิโนที่ชื่อ L-valine นะครับซึ่งจะ
อืม
อืม
ช่วยในเรื่องการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวใจเพิ่มภูมิต้านทานเพิ่มการเจริญเติบโต
อืม ว้
เห็นไหม
อืม
าว
เพราะฉะนั้น9ใน1เนี่ยเลิศปะ
ลดสิเป็นลักษณะของการสกัดออกมาเป็นกรดอะมิ
ใช่
ใช่
โน
สกัดมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยง่ายกว่า
เยอะใช่ไหมเยอะใช่ไหมผมบอกว่ายังไม่พอ
ฮะ
ฮะ
เอาไปอีก
อีกเหรอ
ผมอยากให้วิตามินซีไปด้วย
ฮะ
อ่า
จะด้วยช่วย
เดี๋ยวนะ
จำเป็นอยู่แล้ว
ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะครับเสริม
อืม
โอ้
ภูมิคุ้มกันเพิ่มเรื่องของความแข็งแรงของหลอดเลือดแล้วก็การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นแล้วก็ทำให้
นี่
อืม
ผิวพรรณดีขึ้นด้วย
นี่ไม่ได้งั้นงี้นะคะทุกคนค่ะคือถ้าหันหลังกล่องคุณจะเห็นเลยว่าสารสกัดส่วนผสมต่างๆคือเยอะมากจริงๆเต็มหลังกล่องแบบนี้เลย
มันเกิน 9ไงมันเกิน9ไงมันมีอีกไง
มันเกิน 9คือที่เมื่อกี้ที่เราพูดสารสกัดที่ถือในป้ายเนี่ยมี9
ครับ
โอ้โห
อย่างแต่ถ้ามาดูตรงนี้คือเยอะมากเป็น 10 กว่าเลยมั้งเนี่ย
อ่า
มีอีกนอกจากเมื่อกี้วิตามินซีใช่ไหมเอา
16 โอ้เยอะมาก
อ่าฮะ
ใช่
วิตามิน E ไปด้วย
วิตามินอีก็
อ่
ไปต้า
มี
า
นอนุมูลอิสระนะครับไปป้องกันเซลล์ไม่ให้ถูกทำลายนะครับรวมไปถึงกาบา
อ๋อ อืม เอามีกาบาด้วย
ด้วยนะครับเป็นสารสื่อประสาทที่ช่วยในเรื่องของการกระจัดความเครียดนะครับ
อ๋
อ
เรื่องของสมาธิดี
อ
ืม
ความจำดีแล้วก็หลับสบายแล้ววิตามิน
ค่ะ
B รวมล่ะนี่ในนี้ก็มีวิตามิน
อ่าต้อง
B
มี
มี
รวม
เนี่ยมีวิตามินด
นะครับ ช่วยในเรื่องขีองระบบประสาทและกล้ามเนื้อแล้วก็สมองด้วยมีสารสกัดยีสต์จากเบต้ากลูแคนครับอัน
อืม
โอ
นี้ช่วยตรงๆเลยในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันทำให้เม็ดเลือดขาวทำงานดีขึ้นกำจัดสิ่งแปลกปลอมได้ดีขึ้น
้
อ่าทหาร
และอีกตัวหนึ่งคือสารสกัดจากพรมมิ
อ่า
นะ
นะครับพรมมิก็เป็นพืชไงพืชสีเขียวที่ช่วยในเรื่องของ
พรหมิคืออะไรอ่ะ
อ๋อโอ้งงๆนะ
การเสริมภูมิคุ้มกันไงเพิ่มการเรียนรู้คลายกังวลนะครับรวมไปถึงเสริมภูมิคุ้มกันได้ดีด้วย
อ่า
อุ้ยครบเลยนะต้องบอกว่าทุกอย่างสารสกัดที่พูดมาเนี่ยทุกตัวที่เป็นกรดอะมิโนเนี่ยไฮไลท์ของเขาก็
อืม
ครับ
คือว่ามาจากธรรมชาติมาจากพืชแม้กระทั่งตัว
ใช่
อืม
เม็ดของเขาแคปซูลเนี่ย
ขอดูหน่อยได้ไหมแกะได้ไหมแกะได้ไหมแกะได้ไหมอ่า
เอาได้สิคุณพี่แกะเลยแกะเลยนี่แกะเลยตัว
ใช่แล้วแคปซูลก็มาจากพืชเพราะฉะนั้นคนเป็นวีแกน
แคปอุ้ย
คนมังสวิรัติกินเจทานได้ปลอดภัย
อ่ากินเจ อ๋อ
คุณพี่ออกมาดูได้เลยอุ้ย
แล้ว แล้วทานตอนไหนเนี่ย
2แคปซูลก่อนนอนครับแล้วก็หลับสบายเลยตื่นมาก็สดชื่นนะครับเพราะว่าโกรทฮอร์โมนเราทำงานในตอนกลางคืนที่บอกไง
อ่าใช่
อ๋อ
เพราะนั้นกิน2แคปซูลก่อนนอน
เอาง่ายๆเหมาะกับทั้ง
งั้นเดี๋ยวผมจะนอนละ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
วัยรุ่นที่เขาจะต้องพัฒนาให้คุณลูกคุณพี่ไง
เดี๋ยวสิ
อ่า
ลูกพี่เอไปทานไงจะเหมาะกับเด็กๆก็คือจะช่วยเสริมสร้างในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะ
ใช่
ผมด้วยนี่แหละ
คะการจดจำพัฒนาการต่างๆรวมถึงความสูงเอาจริงนะคะถ้าดิฉันทานแบบนี้ตั้งแต่เด็กนะคะดิฉันก็ไปเป็นนางแบบแล้วค่ะคุณขาเดี๋ยวดูสิ
ใช่ ใช่ ดูเราสองคนสิเหมือนหมู่บ้านสเมิร์ฟไงไม่รู้
นั่งดีกว่าเรานั่งดีกว่าเดี๋ยวเขารู้เรานั่งดีกว่า
ปะโท
คือพี่เอบอกว่ากินตอนนี้ก็ยังทันใช่ไหมไม่ใช่เรื่องความสูงมันจะไม่ได้ช่วยแล้วกระดูกปิดแล้วแต่เอาไปให้ลูกพี่เอกิน
อ่า
นี่เนี่ยทานเลย
ต่อ
เดี๋ยวผมนอนนะ
<laughs> คือเด็กๆเอาเป็นว่าคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่ใครสนใจอยากจะให้ลูกๆหลานๆเนี่ย
ครับ ครับ
มีความจำที่ดีสดชื่นสดใสไปเรียนก็จำได้ดีแล้วก็
ใช่
อ่า
สูงด้วยตัวนี้ตอบโจทย์
สูงด้วยเพิ่มความสูงแต่ผู้ใหญ่ก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อความ
คือ
อ่ากระดูกเอ็นข้อ
คิดดีความจำดีใช่ไหมครับออกกำลังกายได้อย่างสดชื่นนะครับแล้วก็ภูมิคุ้มกันดีขึ้น
และโดยเฉพาะในวัยคุณพ่อคุณแม่หรือคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะถ้ารู้สึกว่าตัวเองหรือว่าคุณหมอเริ่มเตือนแล้วว่าคุณมีความเสี่ยงอัลไซเมอร์
อือฮึ อ่า
ตัวนี้ตอบโจทย์เลยเพราะว่าเขาจะมีส่วนช่วยในเรื่องของระบบประสาทด้วยอันนี้จำเป็นมากๆนะ
อ่า
พี่เอ๊ะเมื่อกี้เรามีถั่วอะไรบ้างนะจำได้ไหม
ดีเลย อ่ามีถั่วแอลมอนด์ครับมีถั่วลิสงมีถั่วดำครับ
เออ เออ อ่า
อ่ามีถั่วลันเตาครับ
เออ
ได้4อันขึ้นไปนี่ไม่อัลไซเมอร์แล้วจ้า
เอ
อ่า
ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
เฮ้ยกินปุ๊บฉลาดปั๊บเลยเหรอพี่
เก่งว่าก
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะคะต้องบอกว่าเหมาะมากๆทั้งวัยรุ่นวัย
เออสมองมันดีเว้ย
เออ
ทำงานวัยคุณพ่อคุณแม่วัยผู้สูงอายุนะตอบโจทย์ทุกอย่างเลยแล้วก็ทานง่าย 2
ครับ 2 เม็ด 2
อ่า
เม็ดก่อน
เม็ดก่อนผู้ใหญ่2
ก่อนนอน
นอน
เม็ด
ผู้ใหญ่2 เม็ด
ผู้ใหญ่ 2เม็ดก่อนนอน
นะครับใช่อ่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจช่องทางการสั่งซื้อล่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะคะจะคุณพ่อคุณแม่ซื้อทานเองก็ได้หรือว่าลูกหลานจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่เป็นของขวัญให้ตัวคุณเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะช่องทางการติดต่อขึ้นให้แล้วง่ายๆเลยแค่แคปรูปเอาไว้เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็เข้าไปสอบถามได้เลยในรายละเอียดนะคะทั้งราคาแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆด้วยนะคะกับ
อืม อืม อ่ะฮะ อืม
ufeal GHplus ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมีสินแส
เฮ้ย
มาวิเคราะห์ลายเซ็นพี่เอ
จริงดิ
ไม่ธรรมดาอยากเห็นไหม
อยากเห็นอยากเห็นอยากเจอเหมือนกัน
หันไปเลยค่ะ
เอ้านี่พี่หมอ
<laughs>
พี่หมอเป็นกี่อย่างเนี่ย
อ๋อเป็นหมอครับเป็นวิเคราะห์ลายเซ็นด้วย
เหรอ
เป็นให้เธอทุกอย่างแล้ว
เป็นได้ทุกอย่างให้เธอแล้ว
เป็นทุกอย่างนะเนี่ยโอ้โห3 in 1นะเนี่ย
เป็นทุกอย่าง
อยากรู้ป่ะอยากรู้ป่ะ
ครับผมขอบคุณมาก อยากรู้อยากรู้มา
อยากรู้อยากรู้ไปดูกัน
อยากรู้แหละ
โอ้โหคุยกันมาตั้งนานนะคะรู้สึกว่าระคายคอ
ครับ
ขอตัวช่วยนิดนึงค่ะนี่อยากให้ดูว่าไม่ธรรมดานะคะแบบทั่วไปเขาเป็นสเปรย์แบบนั้นใช่ไหมแต่
ได้ฮะได้ฮะ
อ่า
อ่า
อันนี้เนี่ยคุณดูนะมีก้านออกมาแบบนี้ด้วย
เข้าลึกไปถึง
ตับไตไส้พุง
ข้างในเลยฮะ ใช่ไม่ต้องกลัวฮะ
เหมาะกับยุคนี้เป็นอย่างดีครับ
<laughs> ก็คือไปดักจับทุกอย่าง
ใช่มันตัวนี้มันเหมือน junction มันเหมือนสามแยกอะพี่
ใช่
ขออนุญาตนะ
จมูกคอแล้วก็ปาก
อันเนี้ย
อุ้ย
คืออย่างนี้นะคือเวลาที่
ชอบอ่ะมันเหมือนมีไม้นำทางอ่ะ <laughs> เข้าไปเล็งข้างใน
อ่าใช่
พอเชื้อมันมาครับไม่ว่าจะเชื้อมาจากจมูกหรือเข้ามาจากปากเนี่ยจุดที่มันร่วมกันคือตรงกลางลำคอก่อนมันจะลงไปที่ทางเดินอาหารหรือไปที่ปอดก็ตามเนี่ยถ้าเราเอาตัวนี้เนี่ยสเปรย์เนี่ย
อ่าฮะ ใช่ อือฮึ
mouth spray ต่างๆที่มีส่วนประกอบที่ดีนะช่วย
อือฮึ
ค่ะ
ในเรื่องของมี essential oil ที่ช่วยในเรื่องการเคลือบตัวจุกของไวรัสไว้ไม่ให้จับเข้ากับตัวรับของเซลล์มันก็คือการป้องกันการติดเชื้อไวรัส
อ่า ใช่ครับ อืม อืม
อุ้ย
นี
นั่นเอง
ดีอ่ะเนี่ยเป็น item ที่ต้องมีติดตัวแล้วนะคะใครไม่พกนี่เชยมากเลย
่
แล้วอันนี้ใครเป็นเจ้าของครับ
นะคะ เอ๊ะแน
เขาเอง
เนี่ยโอ
่ ชอบอ่ะพี่เอ๊ะ
้
<laughs>
เนี่ยชอบตรงที่มันเป็นก้านๆแบบนี้แล้วเวลา
อ่าฮะ
อ่า
พ่นนะคุณผู้ชมมันจะรู้สึกว่ามันกระจายทั่วคอ
ใช่ครับ
บางครั้งถ้าเกิดคุณใช้สเปรย์แบบเดิมๆมันต้องแบบตะแคงซ้าย
อือฮึ
ตะแคงขวาอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือไม่ต้องเลยเนี่ย
อ่า อันนี้แล้ว อันนี้ผมทำมาแก้ทุกอย่างด้วย
ครับ
เลิศอ่ะชอบ
ไม่มียาปฏิชีวนะนะครับ
โอ
อ่า
ใช้กี่ครั้งก็ได้
้ ได้ความรู้สึกมันเย็น
อ่า
สดชื่นและมันไม่ร้อนไม่แสบปากหลายคนเคยเจอ
อ่า
mouth spray มาแบบแสบ
ใช้ปี๊ดเลยอีกอย่างไม่มีน้ำตาลอันนี้แนะนำนะครับชื่อว่า thor นะครับ mouth spray นะฮะไม่มียาปฏิชีวนะไม่มีน้ำตาลครับทำมาจากธรรมชาติ
ครับ
100% และมีอย.นะครับ
ว้า วแน
นี
ผม
่ดีเลย่สบายใจไม่ใช่แค่ในช่วยในเรื่องของป้องกันหรือว่าดักจับเชื้อโรคอย่างเดียวช่วยให้กลิ่นปากหอมสดชื่น
อ่าฮะ
อ่า
ด้วยหลายๆคนใส่หน้ากากคุณขาใส่หน้ากากอยู่รู้สึกไหมเหม็นๆ <laughs> ไม่ได้เหม็นอะไรกลิ่นปากค่ะคุณผู้ช
ใช่ ใช่ กินตัวเองนี่แหละ
<laughs> พ่น
อ่า
มเพราะว่ามัน
ซะหน่อยพ่นซะหน่อย
เหมือนแบบน้ำลายบูดเนาะไม่ได้พูดอะไรเงี้ยเวลาจะเดินทางจะอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวนี้เรียกว่าตอบโจทย์แล้วก็พกพาสะดวกด้วยชอบม
ใช่
ใช่
ใช
หอมสะอาดสดชื่นเสร็จแล้วยังไม่พอครับ
อุ๊ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮะ
อ่ะ
หาอะไรกินซะหน่อยมิ้น
ฮะ
ครับผม
ดีสิคุณพี่นี่เอา
นี่
กินอะไรดี
ไปเลยนะไปแล้วนะทุกคนสวัสดีค่ะไปแล้วนะ
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวฮะ
ฮะ
อธิบายก่อนสิคืออะไรเนี่ย
เอาเหรอ น่าทานไงเล็งไว้ตั้งนานแล้ว
อันนี้
อะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้าง
เล็งไว้ตั้งนานแล้วนี่คือ
ป๊อปคอร์นฮะป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์น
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 อันนี้เรียกว่า
import มาจากไหนคะ
อยู่ในของGHplus มีรวมเหมือนกันอันนี้ชาเขียว
ชาเขียว
ชาเขียวอัลมอนด์ด้วยอัลมอนด์อัลมอนด์
แอลมอนด์ด้วยแอลมอนด์ด้วยนี
<laughs> สำเนียงแบบนี้นี่มาจากไหนคะเนี่ย
่ ครับอ๋อร่างแส
ฮะอีกที
ร่างแส
ฝรั่งเศส
ร่างแส
รังสิต
ร่างสิทธิ์
นะนี่มีกี่รสบ้างคุณพี่
อันนี้วันนี้เอามาให้2รสครับผม
อันนี้เป็นชาเขียวกับช็อกโก้
อันนี้ choco double Ferrero อันนี้ชาเขียวครับเป็นพ็อกกี้ชาเขียว
พ็อกกี้โอ้สุดยอดนะอย่างที่บอกชาเขียวมีกรดอะมิโนจำเป็นที่ช่วยให้หลับสบายผ่อนคลายความเครียดแล้วก็
อ๋อ
ใช่พี่หมอ
สมาธิดีความจำดีใช่ไหม
อ๋
ครับ อัน
นี่
อ
นี้แอลมอนด์ด้วย
โอ้โห
อันนี้ชื่อยี่ห้อว่า
อุ้ย
Two Popcorn
ล็อก
packaging ดีนะ packaging ดี
คุณดู
อุ้ยคุณให้มาแบบพูนๆแน่น
เต็มเต็มอ่ะเต็มเต็มอ่ะ
คุณลองก่อน
ๆเรียกว่าไม่ใช่วิญญาณอัลมอนด์มาแบบ พ่อแม่อัลมอนด์
พ่อแม่อัลมอนด์
<laughs> อร่อย
อร่อยไหมหอมไหมครับ
หอม
ธุรกิจของพี่เอยังมีค่ายเพลง
ค่ายเพลงครับ
อืม
ยังมีร้านเสื้ออีก
ชื่อ Rock Town
อ
ครับ
ชาวร็อกืที่อยู่ใต้ดินทั้งหลายขึ้นมาอยู่บนดินได้แล้วนะฮะ
ม อ๋
แล้ว
<laughs> แล้วก็
อ
ร้านเสื้อล่ะร้านเสื้อของใคร
ร้านเสื้อผ้าชื่อว่า ลาลาบายโครเซ็ตนะครับ
อ่า
อยู่ตรงชั้น2นะครับทางเชื่อมระหว่างพอมานาดกับแฟชั่นไอแลนด์แล้วก็ชั้น3นะครับหน้าโรงหนังเมเจอร์ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
โอ้
โควิดเป็นบทเรียนให้ผม
อืม
อย่างมากพี่หมอเพราะว่าอะไรรู้ไหมอย่ามีแค่อาชีพเดียว
ยังไงคะ อืม อ๋อ
ใช่มันโหตัดท่อน้ำเลี้ยงเราไปเราต้องมี
ใช่
อืม
หลายๆท่อ
มาช่วงต่อไปเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ลายเซ็นนะครับมาธุรกิจ
อ่ะ มาดูลายเซ็นกัน
มา
จะปังจะดังไหม
นี่ ดูกันไปเลยนะคะดิฉันจะกินละค่ะทุกคนอ่ะไปเลยค่ะไปเลยอ่ะดูสิคะดู
<laughs> โอ้ยเอา
มันหยุดไม่ได้ใช่ไหม
พี่เอ๊ะวิเคราะห์ลายเซ็นครับ
มีข้อลายเซ็นนะครับ
<laughs> เอาได้สองแบบเลยครับเอาทั้งแบบเรื่องของเซ็นให้แฟนคลับกับเอาแบบเซ็นแบบรับเอกสารราชการอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
อันนี้คือเซ็น
ยังไงครับ
ลายเซ็นแต่ถ้าเป็นตัวเองตัวเองก็จะเขียนชื่อ
อืม
ที่เซ็นรับตังค์
อืม
อันนี้คือเขียนชื่อเอาธรรมดานะครับ
นี่เขียนแล้วนะครับพี่หมอบอกผมหน่อย
มาดูถ้าเกิดเป็นลายเซ็นที่ให้แฟนคลับนะครับนี่คือ
อ่ะ อืม
อันบนนะครับให้แฟนคลับนะครับลายเซ็นนี้เนี่ยนะครับจะเป็นเนี่ยตัวแรกคือตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่มากเลยตัวอักษรตัวแรกก็
อือฮึ
อืม
คือเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงนะครับแล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ดีนี่สัญลักษณ์ยังเป็นรูปยิ้มอยู่เลยเนี่ยยิ้มยิ้มยิ้มเหมือนรูปยิ้มนะฮะเป็นคนที่ยิ้มแย้มรับแขกนะครับรวมไปถึงเนี่ยช่องเนี้ยตัวเองตัวแรกออ่างใช่ไหม
อ่า อืม
อือฮึ
ตัวใหญ่มากเลยไม่มีสระเอขัดขวาง
อ่า
ไม่มีตัวกีดขวางแสดงว่าพร้อมที่จะ รับทรัพย์อย่างเต็มที่
นี
อื่ม
รายได้พร้อมจะเข้ามาจากข้างบนเต็มที่เลยข้อเสียตรงนี้เหรอนะครับก็ ตรงนี้มีเขียนสัญลักษณ์ตัวเองแล้วแต่ตรงนี้มีเขียนคำว่าเอ๊ะอีกทีใช่ไหมครับ
อือฮึ ใช่ฮะ
ผมแนะนำว่าคำว่าเอ๊ะตรงนี้ไม่ต้องเขียนแล้วแต่เขียนคำว่าจิรากรไปเลยแล้ว
จิรากรไปเลย
อ๋อ
รอเรือไปเลยเพราะว่าไอ้ตัวเอ๊ะตรงนี้เนี่ยมันจะมีความเว้นน่ะช่องว่างระหว่างความสำเร็จ
โอเค อืม
คือเหมือนงานจะรุ่งเอามาหยุดอีกแล้วพอมันมีเว้นวรรคเว้นวรรคเว้นวรรค
อ๋อ โอเค งั้นไม่ต้องเอ๊ะ
นะครับ ไม่ต้องเอ๊ะ
ไม่ต้องเอะละ
วออย่างเดียว
วอเอ๊ะ
นะ
<laughs> ไปยังไงกันเนี่ย
พี่ก็เคิมอ่ะ
อีกอันนึงนะครับเป็นลายเซ็นที่รับราชการไม่ใช่รับราชการรับเอกสารราชการนะ
รับเงิน ทางราชการทางราชการ
อ่า
ครับตัวนี้เนี่ยนะครับปุ๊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 บนี่การเซ็นแบบนี้เนี่ยนะครับจะเป็นคนที่คือเป็นคนใจร้อน
อืม
แล้วก็มีช่องว่างค่อนข้างเยอะนี่ให้พี่
อ๋อ
ใช่
เอดูเลยช่องว่างระหว่างตัวอักษรเนี่ยค่อนข้างเยอะแสดงว่าเป็น
ใช่
อืม
คนใช้จ่ายเงินเยอะ มีเรื่องใช้จ่ายเมื่อกี้บอกรับทรัพย์เยอะนะแต่เนี้ยบอกเลยว่าใช้จ่ายเยอะครับ
ใช่ รับเยอะก็จ่ายเยอะขอบคุณพี่หมอ
ขอบคุณครับ
เอ้ยวันนี้ขอบคุณพี่เอด้วยนะที่มาแชร์รายการมาแชร์ประสบการณ์กัน
ความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะฮะ ขอบคุณครับ
ใช่
หลายๆอย่างเลยว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อนะว่าก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลแต่วันนี้มีตัวช่วยแล้วนะแล้วก็เป็นตัว่ช่วยที่เหมาะสำหรับดูแลทุกคนในครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะอย่างที่บอกไปตัวนี้พกพาติดตัวได้ตลอด
อืม ใช ครับผม
ดีมากเลยอ่ะ
เลยจำเป็นมากๆ
ผมขอ
ชอบ
GHplus กลับบ้านด้วยได้ไหม
ได้เลยฮะใจดีแลกกันแลกกัน
ครับผม
ส่วน EP หน้า ห้ามพลาดใครชอบตัวเลขใครชอบเสี่ยงดวงนะคะเพราะว่าตัวพ่อมาร่วมรายการกับเราด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อืม ไอ้เหี้ย
บ๊ายบายคร
ค่ะ
บ๊ายบายครัับ
บ